เชิญพี่น้องชาวไทยจะพาไปดูลู่ทางร่ำรวยทำอะไรถึงจะไปได้สวยวิธีคนรวยมันต้องมีคัมภีร์อยากเป็นเศรษฐี ต้องมีคัมภีร์วิถีรวยเอารวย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  สวัสดีครับรายการคัมภีร์วิถีรวย
สวัสดีค่ะรายการคัมภีร์วิถีรวย
แม่ท่านผู้ชมบ่ายวันนี้นะฮะธุรกิจที่ท่านจะพบนะครับเป็นธุรกิจที่ หาอุจจาระแตกอุจจาระแตน
เฮ้ย
เพราะว่าคนทำเขาเป็นคนฮามากๆเลยนะครับ
แล้ว
ใช่
คนทำฮาธุรกิจก็ต้องฮางั้นเหรอ
ธุรกิจก็ต้องฮาสิซื้อไปใส่ซื้อไปใช้ฮาอีกเหมือนกัน
เหรอ อยากรู้เลยดีกว่าเฉลิมเลย
เฉลย คุณชมพู่หลังบ่ายคลายเครียด สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ เพราะว่าตอนนี้บ่าย 2แล้ว
สวัสดีค่ะ
บ่ายสองแล้ว
ไง
ถูกต้องอุ้ยตายแล้ว
มันไม่ก่อนบ่ายแล้ว
พิธีกรก็ฮาแล้วอ่ะ
ครับฮะ
ชอบจังเลยค่ะ
อันนี้จริงๆแล้วไม่ได้ขายความฮานะคะจริงๆแล้วขายความหล่อ
ครับ
ขายความหล่อ
แต่ขายไม่ออก
ก็เลยมาขายความแปลก
ก็เลยมาขายความแปลกข้างหลังนี่เล่นฮาแล้ว
ครับ แหมครับ
โอ้ได้อยู่ค่ะได้อยู่
โห
รับเข้าคณะเลยไหมคะ
ครับ
ได้ค่ะทุกวันนี้ยังไม่มีคนจ้างคณะเลยค่ะ
อ้าว
พูดถึงคณะนะ ผมนะ
ทำไมคะ
มีความรู้สึกว่าคุณชมพู่เนี่ยเอ๊ะมาจากตลกหรือว่ามาจาก ดาราหรือว่ามาจากพิธีกร
งงใช่ไหม
เริ่มต้นงานในวงการใช่ไหมคะ
ใช่
เริ่มต้นงานในวงการเลยก็คือรายการทางช่องก่อนบ่ายคลายเครียดค่ะอันนั้นอันแรกรายการทีวีใช่
เอาเหรอ ไม่ใช่ไปเล่นตลกตามคาเฟ่สมัยผมเคยไปดู
เหมือนอยู่มานานนะ นี่
ตลกคาเฟ่มีผู้หญิง
คุณอะ คุณไม่คล้องมาลัยตลกหรอกคุณต้องร้องคล้องนักร้องนี่อย่างนี้เลยคุณชมพู่
ไม่ธรรมดา
ทำไมรู้ล่ะไม่เคยเล่นคาเฟ่ค่ะเข้ามาก็เข้ารายการทีวีเลย
คล้องมาลัยนักร้อง เขาเป็น
จับ
อ๋อ
ยุคใหม่
พลัดจับผลูใช่ค่ะ
แต่บทที่เราจำได้ก็คือเป็นผู้หญิงสวยสะคลานแต่ตลก
ตลกซึ่งหายากนะ
สวยสักครานไม่เคยได้ยินคำนี้
สวยสะ
สวยสัก
มาก่อน
คลาน
ครานโบราณมากใช่ไหม
ครับ
โอ้โบราณมากค่ะเคยได้ยินแต่สวยสถาน
คะ สวยสักคราน
สวยสถาน
<laughs> เป็น อารมณ์บุคลิกเข้ามาจะมีความต่างตรงที่ว่าคนก็บอกหนูหน้าตาพอใช้ได้นะไม่ต้องบอกว่าสวยหรอกหนูว่าถ้าแต่งปุ๊บก็พอใช้ได้แต่เวลาเล่นเนี่ยก็จะไม่ค่อยห่วงสวยก็จะแบบ
ครับ โอ้โห
เออ
อะไรก็ว่าไปก็เล่นได้หมด
นี่
ฮาฮา
เอาลองท่านะท่านี้เขาเรียกท่าอะไรฮะ
ถ้าคอฟฟี่ถั่วแระค่ะ
เห็นไหมเอาคุณรัชนี
เออ
ไม่เป็น
ทำบ้างครับ เฮ้ย
เป็นคนห่วงสวยไม่ได้ ทำไม่ได้เดี๋ยวไม่สวย
เอานะลองดูเผื่อเกิด
เอาท่าอื่น
คุณชมพู่เขาเกิดเห็นไหม
นิดเดียว
เอาท่าอื่นเอาท่า
เห็นไหมค่ะหลัง
เอา
ไม่ได้ไม่ได้
เผื่อเกิดคุณรัชนีเผื่อเกิดเผื่อเกิด
นิดเดียวค่ะลองดูยกแค่ ยกไหล่ยกไหล่ยกไหล่แล้วพูดค่ะ
ไม่ได้ คุณแม่ขอรอ
เฮ้
เหมือนกว่าตัวจริงอีกเหมือนจริงๆเฮ้ยคุณทำเหมือนมากน้องสาย
เขาตายไปยัง
ตายแล้วค่ะ
ว้ายตายเหรอ
ตายแล้วนี่
เขากำลังหาสมาชิกเพิ่มอยู่ว่างไหมคะ
ว้าย
เป็นตัวแทนได้เลยเนี่ย
ไปเล่นที่นู่นได้ค่ะ
เหรอ
จริงๆนะ
ที่ไหนคะ
ที่ ต้องตายก่อนค่ะ
โอ้
เออ
ย เข้าไปทั้งบนหรือข้างล่าง
เขารออยู่เขารออยู่เขารอคณะ
แล้วมีท่าอื่นมีท่าอื่น
พอแล้วมั้ง
พอแล้ว
อ้าวเหรอโอ้โหแล้วดู
เออ เขาสวยขนาดนี้ให้ทำท่านู่นท่านี่
แต่วันนี้เซ็กซี่มากนะคะชมพู่
ครับ
นิดนึงค่ะ
คะแล้วนี่เสื้อผ้าของใครคะ
อันนี้ของทีมงานค่ะ
อ้าว
อ๋อ
ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่ของเรา
อ้าวเหรอ
เอาแล้วที่คุณไหนข่าวบอกว่าทำเสื้อผ้าเองอะไรเอง
ใช่
อันนั้นน่ะทำแต่ด้วยความวันนี้ต้องอัดรายการต้องไปต่อก็เลยต้องแต่งตัว
อ๋อ
อ๋อ
ต้อนรับฮาโลวีน
ไม่ได้ถูกโหวตออกเหมือนพี่กัมพูเหรอ
อ๋อ
อ๋อไม่ใช่ค่ะ
อันนี้ไม่ได้ไปต่อนะ
เอาไม่ได้ไปต่อเหรอคะเขาไล่ออกเหรอ
ครับไปแตนมั้ง
<laughs> คือเสื้อผ้าที่ทำอะทำค่ะแต่ตัวที่ใส่อยู่ไม่ใช่แต่ที่ทำเอง มีทั้งมือสองและมือหนึ่ง
โอ้ย
เอาเหรอ
ค่ะ
เอาดูหน่อยดูหน่อยฮะเอามือหนึ่งก่อน
อ่ะทางนี้คือเป็นแบรนด์ใหม่
เอ๊ะเราทำเดี๋ยวเราเริ่มจากมือสองหรือมือหนึ่ง
มือสองค่ะ
ที่มาที่ไปเป็นยังไงฮะ
เดี๋ยวไปดูมือหนึ่งก่อน
ที่มาที่ไป
เดี๋ยวเอามือสองก่อน
ตลกมากค่ะคือเริ่มจากการที่เราจะต้อง ยัง
อ๋อ
ใครพิธีกรไปเก็บก่อนได้ไหมคะ
ครับ <laughs>
<laughs> คือเริ่มจากการที่เราจะต้องย้ายบ้าน
เขาบอกตลกมาก
อ่า
ก็คือต้องย้ายบ้านก็ต้องรื้อของ
อ่า
พอเริ่มรื้อของจัดของเพื่อจะเตรียมย้ายเสร็จปุ๊บมานั่งพิจารณาของตัวเองว่าเอ๊ะทำไมผู้หญิงช้อปปิ้งหนักขนาดนี้
ครับ
เยอะมาก
อ่า
เสื้อผ้าเยอะมากบางตัวใส่ครั้งเดียวบาง
อ่า
โอ้ย
ชุดก็ยังไม่ได้ใส่
อืม
บางชุดซื้อมาตั้งแต่ไซส์ XS
ครับ
ไซส์ S จนตอนนี้ไซส์ M หนูก็กลับไปใส่ไม่ได้
อ๋อ
อ๋อ
แล้วจะขนไปย้ายไปทั้งหมดก็คงไม่ไหว
ครับ
ก็เลยคิดว่าทำยังไงดีเห็นมีดาราบางคนเริ่มทำก็เลยเอ๊ะเราจะทำได้ไหมวะ
อ่า เออ
แต่ก็ลองเอาชุดมาวางกับพื้นที่บ้านเนี่ยค่ะ
ลองดู ครับ
ค่ะ
แล้วก็ถ่ายรูปมุมสวยๆแชะ
ถ่ายรูป
ปึ๊บ
แล้วก็พิมพ์ว่ายี่ห้อนี้ไซส์นี้
อ่า
ซื้อมาเท่านี้แต่ปล่อยราคานี้มือสองนะคะ
อ่า
โอ้เก่ง
ครับ
ลองดู
บอก ลงทุนด้วย
ขึ้น Facebook อินเทอร์เน็ต
ใน IG
IG
อินสตาแกรม
แยก IG มี IG ของหนูอยู่แล้วแล้วหนูก็เลยตั้งเป็น IG อันนึงขึ้นมาเป็นช็อป
ครับ
โพสต์ลงไปเฮ้ยขายได้
ไม่น่าเชื่อเป็น
เหรอ
มีแบบ
แฟนคลับไหม อันดับแรกๆ
มีแฟนคลับด้วยแล้วก็มีขาจรด้วยที่เริ่มรู้อะค่ะเพราะว่าบางทีแบรนด์เสื้อผ้าดาราเนี่ยก็ซื้อมาแพงเนาะ
อืม
บางทีใส่ซ้ำก็ไม่ได้
อืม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 
แล้วบางทีเพื่อนๆก็จะมีปัญหาเดียวกันก็จะมาฝากเราขายอีก
ผมสงสัยนิดหนึ่งพอเขาเปิดดู IG ปุ๊บเห็นปั๊บเขาสั่งเลยหรือว่าขอมาดูที่บ้านก่อนดูเนื้อผ้ามาจับมาอะไร
ไม่ได้ ไม่ต้องขนาดนั้นหนูว่าด้วยความไว้ใจในสิ่งที่เราใช้
อืม
เพราะว่าเชื่อชมพู่ด้วยนี่ใช่ไหม่
เขาก็ไม่ต้องขอ ใช แล้วเขาก็จะคือ add ไลน์ค่ะ
ครับ
แล้วก็จะพิมพ์มาบอกว่าสนใจรูปเขาจะเอารูปมาให้เราดู
อ
อ่า
แคปืชั่นรูปนี้มาสนใจ
ม
ครับ
ชุดตัวนี้ค่ะ
อืม
พร้อมส่งนะคะไอ้พร้อมโอนนะคะอะไรอย่างเงี้ยเราก็ให้
ครับ อ่า โอ้ยยังกับที่ดินเลยนะพร้อมโอนพร้
ใช่
โอนเงิน
อมโอน เออ
เสร็จแล้วปุ๊บเราก็จัดส่งเป็นเหมือนการส่งต่อของมากกว่าไม่เหมือนการค้าขายหรอก
เออครับผม
ตื่นเต้นไหมตื่นเต้นไหมขายได้ตัวแรก
ครั้งแรกๆตื่นเต้นค่ะแล้ว
โอ้
เออ
ก็ไปรื้อของมาถ่ายเลย
เออ
รื้อแบบทุกซอกทุกมุมจนไปเจอเสื้อผ้า
อ่า
เออ
มือสองแล้วกระเป๋าอีกอุ้ยกระเป๋าทำไมบ้าช้อปปิ้งขนาดนี้ก็ขาย
ครับ เออ
เออ
กระเป๋ามือสองอีกรองเท้าเครื่องประดับหมวก
ครับ
อืม
จนหลังๆของที่บ้านเริ่มจะหมดมีเพื่อนๆมาฝากขายอีก
เริ่มหมดแล้วผมนี่ผมทราบมาพอกลับบ้านไปของเก่าหมดทำไงเพิ่งไปงานมา
อ่า เออ
ค่ะ
ถอดเลยถอดปั๊บปั๊บปั๊บยังไม่ซักเลยถ่าย
ถอดเลย พี่กัมพูสั่งซื้อทันที
สั่งขึ้นไม่เขาสั่งขึ้นเลยอินเทอร์เน็ต
แล้วพี่ซื้อมาใช่วันนั้นที่มานั่งดมอยู่จำได้ของคุณชมพู่ใช่เปล่า
อ้าวจริงเหรอคะเนี่ย
แล้วกลิ่นเป็นไงมั่งกลิ่นเป็นไงมั่ง
ไม่บอกจะได้ไม่ซัก
เว้ย
ครับ
ก็นั่นแหละเขาเอาแบบไม่ซัก
แต่มีจริงๆนะคะบางชุดยังไม่ได้ลงขายเลยค่ะแต่ว่าคนเห็นไปงานเรา
เห็นผม เห็นไหมล่ะ
ใส่ชุด
ถ่ายรูปลงไอจีไปงานปุ๊บชุดนี้สวยจังเลยพี่ผู้จะปล่อยหรือยังคะ
อ๋อ
น่ะ
อ่ะสนใจมาอ่ะปล่อยซะเลย
อ๋อ
เริ่มหมด
เริ่มหมด
ทำยังไงถึง มันหมดแล้วทำไงล่ะของหมด
มือสองเริ่มหมดปุ๊บก็เลยคิดว่าเอ๊ะดันไปรู้จักกับร้านที่ตัดเสื้อ
อืม
ก็เลยลองให้เขาไปซื้อผ้าที่พาหุรัดไปเดินเองเลยค่ะแล้วก็ลองพี่ลองตัดแบบนี้ง่ายๆได้ไหม
อืมอืม
ครับ
ไหนไหนยังไงยังไง
อารมณ์ประมาณอย่างเงี้ยค่ะเปิดไหล่เป็นซีทร
หยิบมาดูหน่อยค่ะหยิบ
ไหนๆของ
ู
มาดูหน่อย
ใหม่ของใหม่ของใหม่
อ่ะอันนี้
ของใหม่อันนี้เป็นแบรนด์เราละ
ใช่แล้วค่ะ
เนื่องจากว่าของเก่าขายจนหมดบ้านแล้ว
ถูก
ชื่อ
ไม่เหลืออะไรละ
ต้อง
ยี่ห้ออะไรคะ
ตั้งเลยตั้งชื่อเลยูนี่แบรนด์เขา
ป อะไรอะอ่านไม่ออก
ชื่ออะไรอ่ะอ่านว่าไง
ภูคือผู้นี่แหละ
เดี๋ยวพี่กัมพู
PUU ผู้
ปล่อยนี่
underscore นี่อันนี้ผู้เบอร์รี่
ผู้เบอร์รี่ก็คือชมพู่
ใช่ก็แต่ว่าเหลือแค่ PUU พอ
แล้วเบอร์รี่มาจากไหนคะ
อ๋อ
เบอร์รี่เป็นสิ่งที่เราเป็นนามสกุลที่ชอบแต่สมัยเรียนรู้สึกว่ามันแบบ
อ๋อ
อ๋อ
สตอดี
ว้าย <laughs>
<laughs> เบอร์รี่เบอร์รี่ฟรุ้งฟริง
อ๋ออย่างนั้นอุ้ย
ก็เลย
อ๋อ
สวยเลยนะอ้าวแล้วแบบเบิบนี่ใครเป็นคนออกแบบให้ฮะอย่างนี้
เอามา ก็บางทีก็ดูเสื้อผ้าที่เรามีอยู่เนี่ยแหละค่ะแล้วก็
งามเชียว
อืม
ประยุกต์เอา
อืม
ซึ่งบางคนที่ทำแบรนด์ของดาราเนี่ยอาจจะตั้งราคาแบบหลาย
อืม
ครับ
พันแต่ของหนูเนี่ยก็จะอยู่ที่หลักร้อยก็ซื้อได
จริงเหร้อนี่หลักร้อยเหรอ
ใช่ค่ะ
เท่าไหร่ฮะเนี่ยราคานี่ตัวนี้สีเหลืองสวยมากเลย
เออ
สวยไหมคะอันนี้สวยจะเลอะ
ครับ
เอาเหลือ
เอ้า
นิดนึงนะคะ
อะไรเนี่ย
ไปโดนอะไรเนี่ย
เซลเลยเซลเลย
<laughs> เอาไว้เดิน
ส่วนใหญ่เสื้อผ้าเลอะเขาเซล
จริงๆก็คือบางอย่างชุดใหม่ๆเนี่ยจะมี 1,200 1,300จะไม่แพงแต่ว่าบาง
อืม
ครับ
ชุดก็จะมี890ของใหม่ๆเป็นเชิ้ตอะไรเงี้ยก็จะมี
ค่ะ
ค่ะก็คือหลักร้อยแตะหลักพันนิดๆที่คนสามารถแตะต้องได้
หลักร้อยแต่หลักพันนิดๆอันนี้อันนี้เป็นชุดนอนหรืออะไรฮะ
อุ้ย อันนี้ตัดไม่เสร็จนี่เพราะว่าข้างหน้าข้างหลังไม่เท่ากัน
ตัดเสร็จค่ะ จะเป็นดีไซน์หน้าสั้นหลังยาวคือใส่กับกางเกงขาสั้นหรือใส่กับกางเกงยีนก็เท
อ๋อเหรอ
โอ่้หน้าสั้นสันหลังยาว
ๆโอ้ยสันหลังยาวอยู่แล้วค่ะ
ครับ
<laughs> อันนี้หน้าสั้นหลัง
อัน
หน้า
ยาว
นี้ตัวเท่าไหร่คะคุณผู้นี่
สั้นหลังยาวนี่ฮะ
อันนี้หลักร้อยค่ะ
อ๋อ
ร้อย
เอานึกยังไงทำตลาด
อันนี้ก็ผู้เบอร์รี่เหมือนกัน
ค่ะ
ทำตลาดราคาหลักร้อยปกติดาราต้องแพงๆหน่อยเนาะ
หนูมีความรู้สึกว่าด้วยความแตะต้องได้ของเราสำหรับคนดูอะค่ะหนูว่าหนูเป็นคนที่
อ่า เราเป็นชาวบ้านอ
ไม่ได้หายเป็นเหมือนชาวบ้านคนธรรมดาที่อยากใส่ชุดดีๆแต่เราบางทีทุนก็ไม่สูงเหมือนกัน
ื ม อืมอืมอืม
ใส่สวยนะคะคุณพี่
ไอ้นี่มันเป็นเสื้อในหรือว่าเสื้ออะไรฮะ
<chuckles>
ครับทำไมมัน
<laughs> เป็นเสื้อตัวเล็กๆเอว
เขาเรียกเสื้ออะไรนะที่มันรัดอยู่แค่
เหรอฮะ อ๋อ
ลอย
เนี้ย
ที่ผู้หญิงเขาชอบใส่ใช่ไหม
กำลังมาเลยนะเนี่ยสั้น
ก็มีโชว์
ใส่กับกระโปรงนี้ก็สวย
ๆอย่างเงี้ย
สะดือเล็กน้อย
ใช่
อะไรประมาณนั้นค่ะก็คือหลักร้อยทุก
อ่า
อันนี้ประมาณกี่บาทนะฮะ
อย่างก็แตะต้องได้ ตัวนี้หลักร้อยประมาณ400กว่าบาทเองมั้งคะ
ครับ
อืม
อันนี้ก็กางเกงสุภาพสตรี
นี่ก็หลัก 300-400
แล้วเวลาลงทุนไปหาผ้าอะไรเองเนี่ยมันต้องมีวิธีการยังไงไปซื้อเป็นม้วนมาหรือยังไงฮะ
นะฮะ
คือไปซื้อแบบไม่รู้เลยไปเดินพาหุรัดแล้วหนูก็จับว่าผ้าเนี้ยดีตัดแล้วน่าจะสวยชอบก็ซื้อเสร็จก็เอามาให้เขาตัดเป็นแบบนี้แล้วเรา
เออ เออ
ครับ
ก็คำนวณเองว่าต้นทุนเรามาซื้อผ้ามาเท่านี้
เออ
ราคาจ้างตัดเท่านี้ขายประมาณเท่านี้เอากำไรแค่นี้นิดหน่อยๆ
ครับ
คิดง่ายอย่างนี้เลยเหรอ
พอ ง่ายๆแม่ค้ามือใหม่
เหรอฮะ
ค่ะ
แต่มือใหม่เนี่ยทำ
อ๋อ
ทั้งหมดแล้วกี่ปีแล้วฮะเนี่ย
ประมาณปีหนึ่งได้ค่ะ
ปีหนึ่ง
ปีหนึ่ง
ก็ยังงูงูปลาปลาอยู่
เหรอแต่ธุรกิจไปได้ดีไหมฮะออเดอร์ต่างๆ
เหรอ
ไปได้ดีค่ะตอนนี้ดีอย่างคือถ้าคนเข้าไปดูตอนนี้จะคุ้มมากเพราะว่าจะมีเพื่อนๆดาราพี่ๆไฮโซในวงการเนี่ยมาฝากเราขายด้วย
อันแน่
อ้าว
เป็นกระเป๋าแบรนด์เนมมือสองเป็นรองเท้ามือสองซึ่งก็มาฝากหน้าร้านเราขายแล้วก็บวก
เออ
อ๋อ
ไปอีก20 บาทนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
กลายเป็นซุปเปอร์ชมพู่ไปแล้วแต่ว่าอยู่ในอินเทอร์เน็ตอยู่
ประมาณนั้น ใช่ค่ะ
เป็น IG
เรายังไม่เปิดหน้าร้านเป็นโชว์รูมใหญ่ๆครับ
หน้าร้านเร็วๆนี้ค่ะ ค่ะ
IG อะไรคะบอกคุณผู้ชมหน่อย
IG สำหรับช็อปนะคะก็เข้าไปที่ CHOMPU นะคะชมพู่ underscore ก่อนบ่าย KONBAI เติมช็อปเข้าไป SHOP ชมพู่ underscore ก่อนบ่ายช็อปง่ายมาก
นี่ขึ้นให้ที่หน้าจอนะคะ
ครับ ทำมาระยะหนึ่งแล้วเนี่ย คุณชมพู่มีคำตอบในใจไหมฮะว่าการทำธุรกิจเสื้อผ้าเนี่ยอะไรคือสิ่งที่สำคัญที่สุดทำให้เราประสบความสำเร็จ
สิ่งสำคัญของชมพู่นะที่เจาะตลาดได้ก็คือเรื่องของราคา
อืมอืมอืม
คุณภาพราคาแล้วก็ทำให้ลูกค้าไว้ใจ
ครับ
อีกหนึ่งส่วนเลยก็คือ ความเชื่อถือในตัวเราอะค่ะ
อืมอืม
อ่า
ลูกค้าเชื่อถือและอนาคตอาจจะลามไปถึงการซื้อการขายและอาจจะมีเช่าชุดด้วย
ครับ โอ
อาจจะปล่อยชุด
้
โอ
ราตรีเพราะบางชุดเราซื้อมาเป็นหมื่นเนาะ
้ ใช
โหนี่วาง่แผนไปไกลมากเลยนะฮะ
ก็คือใครอยากไปออกงานแล้วแบบได้ชุดสวยๆแต่ไม่ต้องไปซื้ออะก็
อืม
ชอบงานนี้1,500แต่ชุดราคาเป็นหมื่นนะอะไรอย่างเงี้ย
เล่นละครเป็นพิธีกรงานก็ล้นมืออยู่แล้วจะรวยไปไหนอีกทำธุรกิจทำไมอีก
เออ
ทำหลายๆอย่างค่ะเนื่องด้วย
อ่ะ
อาชีพดาราเราก็ไม่รู้ว่าแน่นอนหรือเปล่าอนาคตอาจจะน้อยอาจจะมากอาจจะมีช่วงที่หายช่วงที่มี
เออเออ
ครับ
เราก็ต้องทำอะไรที่มันรองรับไว้ก่อนวันหนึ่งที่เราไม่มีงานตรงนี้ตรงนี้ก็ยังเป็นธุรกิจรองรับเรา
ครับ
หลายๆอย่างด้วยจากที่ผ่านมาด้วยความที่หนูป่วย
เนาะเป็นอะไร
เหรอฮะ
ช่วงก่อนหน้านี้ทุกคนได้ข่าวที่เข้า
อะคะ
ICU อะค่ะ
โอ้
สุขภาพไม่ดีอีกเราก็เลย
อ
ครับ
ย้อนนึกืถึงว่าเอ๊ะถ้าวันหนึ่งเราเป็นอะไรขึ้นมาแล้วคนข้างหลังจะอยู่ยังไงธุรกิจพวกนี้มันไม่เน่าไม่เสีย
ม อืม
ครับ
อืม
คนที่อยู่ข้างหลังสามารถทำต่อได้
เออฮะ
โอ้โฮ
แล้วก็อีกอย่างก็คือลามไปเป็นธุรกิจเกี่ยวกับสุขภาพอีก
ฮะ
มีอีกเหรอ
นอกจากเสื้อผ้ามีอีกอะ
ถูกต้อง
ทำอะไรฮะ
ก็คือด้วยความที่ตัวเราป่วยเนี่ยค่ะก็เลยพยายามค้นคว้าอะไรที่ช่วยดูแลระบบภายในที่จะไม่ให้เราเข้า
ครับ
ICU อีกก็เลยไป
อืม
อืม
ได้ไอเดียจากยาที่เกาหลีอะค่ะเป็นฮอกเก็ตนามูบำรุงตับ
อ๋อ อ๋อเหรอ
อ๋อ
ดีท็อกตับแต่มันหลักแสนหนูซื้อที่ชุดละ
อ
โอ
120,000หนูก็เลย้รู้สึกว่าถ้าให้หนูซื้อ120,000ตลอดเนี่ยหนูก็คงกินฝาบ้าน
ืม
ครับ
คงไม่ไหว
ไม่ใช่มอดนะคนนะ
<laughs> ก็เลยอยากดูแลตัวเองก็เลยเริ่มที่จะให้นักวิจัยอะค่ะเขาวิเคราะห์สูตรออกมาให้ก็
ครับ
อ๋อ
โอ
เป็นตัวดีท็
้
ไปเรื่อยๆเลยทีเนี้ย
อกตับ ใช
เดี๋ยววันหลั่งค่อยมาเล่าให้ฟังนะ
อ๋อ
ได้ค่ะ
ฮะอีกกับธุรกิจอีกอันหนึ่งของคุณชมพู่นะฮะ
แม่ อ้าว
ค่ะ
วันนี้ใครอยากได้เสื้อผ้าของคุณชมพู่ก่อนบ่ายนะคะเรียนเชิญเลย
ครับ ก็มาที่ร้านมาที่นี่ได้เลยฮะร้านคัมภีร์วิถีรวยนะครับเปิดขาย
อา ย้ำว่าหลักร้อย
ราคาพิเศษให้ด้วยนะครับวันนี้ขอบคุณมากๆคุณชมพู่ครับ
ขอบคุณค่
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับ
ะ
เอาพักครู่เดียวนะท่านผู้ชมครับเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาเนี่ยนะจะพาไปที่ตลาดแห่งหนึ่ง
ค่ะ
สีสันเยอะมากเลยช่วงนี้ใกล้จะกินเจกันแล้ววันพรุ่งนี้กินเจกินด้วย
กินค่ะ
ตลาดนี้คงจริงอยู่เยอะมากๆเลย
อืม คงจริงนะไม่
ตลาดท่าดินแดง
มีคงปองนะ
ไม่มีของปองเลยมีแต่คงจริงทั้งนั้นสักครู่เดียวครับ